สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kanya Servalli คนบ้านนอกพาลูกโกอินเตอร์เช่นเดิมค่ะ วันนี้มาอัปเดตลูกกระต่ายให้ดูค่ะ ครบ5 วันแล้วค่ะ กำลังออกขน แต่ยังไม่รู้เพศค่ะ ดูยังไม่ออก ตัวนี้ก็น่ารัก สีน้ำตาลและสีดำสีขาว ผสมกับแม่และพ่อ พ่อเขาจะตัวสีดำและเป็นจุดสีขาว ตัวสีขาวแต่เป็นจุดดำๆเหมือนตัวนี้เลยค่ะ พ่อของกระต่าย ตัวนี้จะเหมือนพ่อ สีดำและสีขาวหลังอานด้วย จุดเหมือนหมาเลยค่ะ <laughs> ตัวเล็กน่ารัก กำลังออกขน ส่วนตัวดำนี่ดำปึ๊ดเหมือนใครก็ไม่รู้เหมือนปู่กับย่าเขาหรือเปล่าเนี่ย ดำปึ๊ดเลย กำลังออกขน ส่วนตัวนี้ เอฟเลยตัวโตกว่าเพื่อนท้องป่องตลอดกินเยอะ น่ารักมากเลย มาอัปเดตให้ดูค่ะ พอดีครบ5 วัน นี่ก็ตรงนี้จะเป็นแม่ของเขาค่ะ ตรงนี้จะเป็นแม่เขากำลังกัดผ้าไว้ทำ รังให้ลูกโต พอดีจะทำความสะอาดก็เลยเอาเขาออกมาใส่ตะกร้านี้ไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าแม่เขารู้สึกว่าขี้ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ขี้ใส่ลูกตัวเอง <laughs> ก็เลยต้องมาทำความสะอาดรัง ให้เขาใหม่ เพราะว่าลูกเขาก็ เยี่ยวเปียก รู้สึกว่าแฉะ จะทำรังให้เขานอนใหม่จะได้อุ่นๆช่วงกลางคืน เพราะว่ามันหนาว อากาศยังหนาวอยู่เลยค่ะ ก็เลยจะมาทำรังให้ลูกกระต่ายใหม่ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ มาอัปเดตลูกกระต่ายให้ดูค่ะ ครบ5 วันแล้วค่ะกำลังน่ารักพอดีเลยค่ะ กำลังออกขนค่ะ และเจ้าของเขาก็นั่งยิ้มอยู่ตลอด
สวัสดีครับ
มีความสุข
ciao
ที่เห็นกระต่ายคลอดลูก ลูกกระต่ายน่ารักน่ารัก คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นทำคลิปหน้าต่อไปและจะมาอัปเดตลูกกระต่ายให้ดูเรื่อยๆค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ciao ciao.